ครับสวัสดีครับวันนี้นายอำเภอพบพระนะครับ ได้มาที่ร้านขนมนิ่มนะครับในช่วงวันหยุด เทศกาลปีใหม่นะครับ ปีสองห้าหกหกส่งท้ายปีเก่า นะครับวันนี้ก็จะมา สั่งน้ำผลไม้นะครับอันนี้เป็นน้ำอะโดอะโวคาโดปั่นนะครับ
อะโวคาโดปั่นค่ะ
ซึ่ง รสชาติจะดีนะครับเราก็เลยต้องมาแวะมาลองมาชิมดูนะครับ มีน้ำ อะโวคาโดนะครับมีวุ้นมะพร้าวนะครับเป็นขนมนะครับมีขนมเค้กนะครับขนมเค้กมะพร้าวนะ
ค่ะ
เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะครับก็เลยต้องมา มาชิมนะครับมาชิมสักหน่อยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ อร่อยครับสุดยอด อันนี้เค้กนะครับ เค้กของทางนี้นะครับ นุ่มครับอร่อยครับ
แล้ว แนะนำที่ร้านหน่อยฮะ
อ๋อค่ะ ร้านขนมนิ่มนะคะ ตั้งอยู่กมที่หนึ่งกิโลเมตรที่หนึ่งถนนอ่า
ดอนเจดีย์
อ๋อถนนดอนเจดีย์พบพระนะคะ
โอพระ
ก็ทางร้านก็จะมีเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นเค้กวันเกิด เค้กมะพร้าว เค้กครีมนมสด เค้กช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกเบเกอรี่หลายๆอย่าง ขนมปังคุกกี้เนี่ยค่ะ ของขึ้นชื่อเราก็จะเป็นเค้กมะพร้าววุ้นมะพร้าว แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเป็นกาแฟสดแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นค่ะ
แล้ว ถ้า ติดต่อทำเค้กเนี่ยเบอร์โทรอะไรครับเนี่ย
เบอร์โทรเหรอคะ ศูนย์แปดเก้าเก้าหกหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สี่ ค่ะ
ย้ำอีกครั้ง
ศูนย์แปดเก้าเก้าหกหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สี่
ร้านขนมนิ่ม
ร้านขนมนิ่มค่ะ อยู่เยื้องๆธนาคารออมสินสาขาพบพระค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ